สวัสดีค่ะ ทุกคนต้องงงแน่ๆเลยค่ะว่าเป็นใครมาจากไหนทำไมมาโผล่ช่องนี้ได้ คือวันนี้ค่ะรับหน้าที่เป็นพิธีกรจำเป็น เราจะมาเยี่ยมชมกันว่า สาวโสดในวันหยุดเขามีกิจกรรมอะไรบ้าง แอบส่อง KhunYaTuaLek กันค่ะ
นี่เห็นไหมคะ เห็นหรือเปล่า
คุณย่าทำอะไรคะเนี่ย
อันนี้เราทำกระถางอัจฉริยะค่ะกำลังทาสีค่ะ
บ้านคุณ ค่ะก่อนอื่นที่เราจะคุยกันเรื่องงานอดิเรกขอชมก่อนว่าบ้านคุณย่าสะอาดจังเลย
คุณย่า ค่ะอุ้ยคุณย่ามันไม่สวยอะอย่ามาใกล้คุณย่า
มีกิจกรรมอะไรบ้างคะเนี่ยคุณย่า
เนี่ยค่ะ อันนี้กำลังทาสีกระถางนะคะ อันนี้เราทำกระถางจากขวดน้ำค่ะ เห็นไหมคะ
ค่ะขอจับค่ะ อันนี้งาน DIY เหรอคะ
ใช้ขวดน้ำ ตัดครึ่งแล้วก็เสียบไส้เข้าไป เพื่อให้มันเป็นให้มันเป็นที่ดูดน้ำอะค่ะ เดี๋ยวจะ
ขออนุญาตซูมให้ดูนะคะ
ให้ดู เนี่ยค่ะ
อันนี้เป็นเศษผ้าใช่ไหมคะคุณย่า
ใช่ค่ะเศษผ้า
ค่ะ นี่ลักษณะของการตัดหัวค่ะ
แล้วอันนี้ก็คือ ตัด แล้วเราก็เจาะหัวเจาะฝา
ค่ะ เจาะฝา
ตัดครึ่งกระถาง
ค่ะ
ตัดครึ่งขวด เอาตรงนั้นไว้เป็นกระถางที่ใส่ ดิน แล้วตรงนี้จะเป็นที่รองน้ำอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
เชิญค่ะ เชิญค่ะ เชิญค่ะ
คือทุกท่านคะ
เชิญค่ะมีแขกเข้ามาอีกหนึ่งคนแล้วเร็วเร็วเร็วเชิญเข้ามาค่ะ
จะสังเกตว่าถ้าหากว่า มองKhunYaTuaLekผ่านขวดน้ำนี่จะสวยขึ้นนะคะ
แล้ว <laughs>
คืออันนี้ใช้ยังไงคะเนี่ย
ไม่เอาอย่างนั้น อันนี้เป็นที่ใส่น้ำแล้วอันนั้นไว้ปลูกนั้นไว้ปลูกต้นไม้
อ๋ออย่างนี้ค่ะนี่ค่ะท่านผู้ชม
ค่ะ
ค่ะงาน DIY
ค่ะ
สำหรับใส่ต้นไม้แล้ว
ใส่ต้นไม้แล้วก็เนี่ยสามารถต้นไม้เล็กๆสามารถอยู่ได้ถึงประมาณ3
ค่ะ
สัปดาห์ค่ะ น้ำจะใส่ให้เต็มเลยค่ะ
มีผู้หญิง
เราไม่ต้องรดน้ำเลย
อยากจะโสดนะคะมาเยี่ยมค่ะถึง
ค่ะค่ะค่ะ มีอีกคนหนึ่ง
ได้เวลาวิ่งของ
ไปวิ่งแล้วค่ะ เดี๋ยวคุณย่าจะรีบไปวิ่งแล้วนะคะ เดี๋ยวทำอันนี้เสร็จ
ดูหลอนๆนะคะ แต่จริงๆตัวจริงสวยมาก มองผ่านมุ้งลวดอาจจะน่าตกใจนิดนึงนะคะ
ถึงเวลาวิ่งของเราแล้วสาวโสดเรามีกิจกรรมวิ่งตอนเย็น
ใช่ค่ะถึงเวลาต้องออกกำลังกายแล้ว
ใครคะ
ดูสิดูสิทำท่ายืนจังก้าเพื่อมาเตือนว่าไปวิ่งได้แล้ว
ใช่ค่ะถึงเวลาต้องออกกำลังกายแล้วนะคะ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะคุณย่ากำลังจะเสร็จแล้วเหลืออีกใบเดียวเอาใบนอกนั้นไม่ทำละ ไม่ทำทีหลัง
ค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูใกล้ๆกันนะคะว่าผลงาน
วายอายอ่ะ
ศิลปะแม่คะเราจะซูม
อายอ่ะไป อายอ่ะไปดูของจริงที่เขาใส่ต้นไม้ไว้แล้วก็ได้ข้างนอก
นี่ค่ะ
เนี่ยค่ะ
ค่ะ
ใช้สีทาบ้านทานะคะ
งานประณีตมากเลยค่ะ
แบบไม่
อันนี้ชมจากใจนะคะ ชมจากใจจริงๆค่ะ
มัน
เป็นการให้กำลังใจเนาะ
อายจังเลยดีมากค่ะเราสามารถไม่ต้องรดน้ำต้นไม้ได้ถึง3 สัปดาห์ถ้าไม้เล็กๆนะคะ
ค่ะ เป็นการแก้ตัว
ค่ะ
เอ้ย ไม่ใช่ เป็นการที่หาข้อดีของผลงานตัวเองได้อย่างเยี่ยมยอดนะคะ
โอเค อายแล้วอ่ะหน้าไม่สวยวันนี้อายอาย
เอาเป็นว่า คลิปนี้เราจบกันก่อนแล้ววันหลังเราไปดูผลงานที่สำเร็จแล้วหลังจากที่KhunYaTuaLekได้ปลูกต้นไม้ลงไปกันแล้วกันนะคะ
โอเค นะ
ขอบคุณทุกๆท่านสำหรับวันนี้ค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะบ๊ายบาย
ขอแถมอีกนิดนะคะ อันนี้คือกระถางที่เราได้ปลูกต้นไม้ไปแล้ว เห็นไหมคะว่าสีเขียวสดใส น้ำอยู่ได้ประมาณ 3 สัปดาห์ค่ะ หลังจากนั้นเราก็เติมน้ำเข้าไปอีกทีนะคะ KhunYaTuaLek ต้องไปวิ่งแล้วล่ะค่ะ เพื่อนๆมารอแล้ว แต่ฝนมันตกปล่อยๆ คงต้องวิ่งไปหลบฝนไปล่ะค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะสำหรับการรับชม แล้วเจอกันใหม่นะคะ บาย